สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ วันนี้เราจะมาซุปมะเขือนะครับ สูตรนครพนมนะครับ อร่อยมากใส่ปลาทูนะครับ ผักนี่ก็เป็นผักเราปลูกเองนะครับ แหมน่ากินมากเลยหอมหอมไปรับชมกันเลยครับ เราก็จะเริ่มมาเก็บวัตถุดิบนะครับ ที่ปลูกกันเองนะครับ มะเขือ การที่จะทำไป ซุปนะครับ ต้องเลือกลูกแก่ๆเนาะลูกที่แก่ๆมันจะอร่อยนะครับ นี่เลือกลูกแก่ๆสักหน่อยนะครับ จะอร่อยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรนครพนมนะครับผม
เก็บได้เยอะๆ
ครับนี่สูตรนครพนมนะครับผม ครับเราก็จะนำมะเขือเนี่ยไปต้มนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็นำมะเขือลงไปต้มแล้วนะครับ พร้อมกับปลาทูนะครับผมต้มไปพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชม ซุปมะเขือนะครับ เราก็จะนำพริกแห้งไปคั่วให้หอมๆนะครับ กับกระเทียม ทำการ โขลกนะครับท่านผู้ชม สูตรนครพนมนะครับ อันนี้ หลานสาวเป็น คนนครพนมนะครับนี่ ทำกินอร่อยๆนะครับ ซุปมะเขือสูตรนครพนม ใส่ปลาทูลงไปนะครับ นี่ปลาทูที่เราต้มพร้อมกับมะเขือ แล้วก็โขลกปลาทูก่อนนะครับ ตามไปด้วยมะเขือนะครับ ตามไปด้วยมะเขือต้มนะครับ ข้างบ้านนะครับ น้องสุนัข ใส่ผงชูรสนะครับ ตามชอบนะครับ โอมามินะครับ แล้วก็บรรเลงเลยนะครับยัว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 นะครับผม ตอนนี้น้อง กุ้งกิ่งก็กำลังทอดไก่นะครับ เราจะได้ยินเสียงไก่ทอดนะครับอืมวันนี้ อ๋อ นี่ใส่น้ำต้มด้วยนะครับ สูตรนครพนมนะครับ ผมวันนี้มีหลายเมนูเลย แต่คลิปนี้เป็นคลิปซุปมะเขือนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะก้อยไข่มดแดงนะครับผม โปรดติดตามก้อยไข่มดแดงด้วยนะ นี่นี่นี่ ครับ ยัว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 เลยนะครับ ผมชิมรสตามชอบนะครับปรุงรสตามชอบนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนเราต้มเราใส่น้ำปลาร้าแล้วนะครับ ผมถ้าชอบเค็มก็เติมน้ำปลานะครับ ผม ผงชูรสรสดีตามชอบเลยนะครับ นี่ ใส่ ผักชีโรยหน้านะครับ พร้อมกับหอมแล้วก็ใบสะระแหน่นะครับ ที่เราปลูกเองนะครับ ที่เราไปถ่ายทำนะครับ ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับทำกินทำขายกับช่องของจ๊ะเอ๋ channel เนาะ เราทำกินทำขายได้นะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับทุกคน ทำอร่อยก็ขายดีครับทำไม่อร่อยก็ต้องกินเองนะครับ <laughs> แต่สูตรนี้สูตรนครพนมแซ่บหลายเด้อข้าวเหนียวมานะแบบนี้นะ จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ผมปรุงรสตามชอบแล้วนะครับ หอมมากเลยครับท่านผู้ชม หอมมาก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 เลยนะครับนี่นะครับ ความเผ็ดนะครับ ความกลมกล่อมของรสชาตินี่เราปรุงรสตามชอบเลยนะครับ ผม พร้อมเสิร์ฟนะครับ ปรุงรสตามชอบครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ